กับสบายดีทุกคน มื้อนี้เราสิไปใส่เบ็ดปลาเนาะมื้อนี้เราสิออกล่า แต่ว่าก่อนสิไปใส่เราสิไปขุดขี้กระเดือนก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรามีเคล็ดลับเขาว่าบ่อยากขุดให้เอาแผบไปถอกใส่ขี้กระเดือน เพราะว่ามันสิออกมา อันนี้บ่ฮู้นะว่า มันสิแม่นเป็นจริงหรือบ่เนาะทุกคนเราบ่เคยเฮ็ดเดือน
ฟังกันเพิ่มใช่ไหม
ถอกเทิงๆบ่สิถอกใส่หัวอีกแล้วบ่จัก เออ มันสิออกมาอีหลีนี่
บอกมันเตะ
เตะบ่ถอก
เตะเอาให้ออกกัน
มันสิเฮิงอยู่ตัวมันสิออกมานี่
30 วิ
ถ้ามันอยู่เลิกมันก็หึงถ้ามันอยู่ตื้นมันก็อ๋อ
แนะนำมันก็ไหลไปเบิดละซั่นนี่นะ
เนี่ย
เออน้ำขี้กระเดือนอยู่พี่ พองมันอยู่พู ฮะโกทางก็ออกมาตัวเดียว
หักสัตว์ตัวเลย
เฮ็ดอันนี้ได้หลายกว่าขุดเอานั่นแหละได้หลายที่สุด แต่ว่าที่แท้ที่เพิ่นถอกบ่ถึกบ่อนนะหันบ่มีขี้กระเดือน
นี่นะนั่น
ใช่
นี่อ่ะนี่นะ
ผู้ขุดน่ะบ่เห็นขุดผู้นั่งเบิ่งน่ะเห็นป้าหลายดิ ทำสิเอาเนาะ
มันพูดแทงมันนะบ่
ไปทอดกิน
เฮ้ย ต้มยำ
ต้มยำ
นี่ไกลไปเลยไหม
แต่งก็ลาย
นี่นะสองตัวสามตัว เต็มแล้วบัดนะ
ไปข้อไปเลย
ขี้กระเดือนก็ ใส่ถุงมือข้างในเลยเพราะว่ามันจะบ่เหม็นคาวขี้กระเดือน
กินข้าวจังมันจังบ่ติดมือ
พอมาเลยเต็มกระปุก
ไปออกเดินทางมาทุกคน
ใส่สองขางเลย
จักสิมาหรือบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ
เขาบอกคือเก่า
ทีมงานผู้หญิงทีมงานผู้ชายนะคะไปซิดเบ็ดเขาได้ปลาหลายหลายจนเต็มของเมื่อกี้นี้เฮาซองมึงอะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่าห้องปึงปังปึงปังอยู่แต่ว่าบ่มีฝนตกลงมา บ่คือแบบเฮาสิไปใส่เบ็ดปลาถ้าว่าฝนตกน้ำมันสิท่วมนะคะแบบว่าใส่เบ็ดปลาแต่ถ้าใส่เบ็ดกบเนี่ยน่ะถ้าฝนตกมาก็ท่วมเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเฮาสิใส่เบิดสองอย่างไปกับเซียนเนาะสาวพร สาวพรกับสาวเซียนสาวแปะกับสายเซียนแต่ว่าใส่เบ็ดปลาเนี่ยขอเซียนคนมันสิหลอนแล้วก็แบบได้ย่างลงไปลงมาลงไปลงมาลงไปลงมาหันเบิดมือใส่อยู่ใส่บ่ ให้เบ็ดปลาได้แปะ
สบายดีทุกคน
ไปตะบัดดี
ไปดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดีสบายดีสบายดี
แนวมาอ้าซื้ออ้า เบ็ดของเสือแล้วสะอาดขนาดนี้อย่าดึงติอย่าดึงตัวอย่าให้มันดึง
ได้ค่ะ
เบิ่งแหน่เบ็ดก็เสือพอสิไปดึงดึงมันก็เลือกเก่าๆปิดดูของตัวบ่ปิดก็ยังเบิ่งดูรถ
ดีนะเกาะมันก็ออก
โอ้ยย่านแนวบ่ย่าน
ไม่เสือมเนาะ
เนาะ
ดึงคือเก่าออกคือเก่า
เนาะดึงกลับหลังได้บ่ให้ดึงไปหนา
มีบางทีเดิน
คันดึงไปหนาน่ะดีนี่
บ่ให้
ใส่เบ็ดปลาจะได้ปลาจากตัว
บ่ได้พอโต
ฮะ
เห็นหน้าตาไปเฉยเลย
แม่ก็บ่ให้กำลังใจทุกคนแม่
ที่ได้เจ้าว่าที่ได้เต็มแฮง
แม่ดังไฟไว้หลายๆเด้อทั้งหน้าทั้งหลังดังไว้เลยสิไว้ปิ้งปลา
ไปประแดกประแดกเงิน
บ่อยากปลานะมึงเหรอ
แดกเลือด
ไปไปแดกยืนไปไปย่างย่าง
เนี่ย
ย่างย่างเบ็ดจักหลังว่าเป็นรอย เอ้ยเราไปแปลจักหลัง10 24บวก10เป็นเท่าไหร่
34
เป็น34
แม่นบ่หอดดุ
จักหลังอะ14
กูละเจ็ดค่ะ
32หลังโอ้มื้อนี้ได้สิได้ปลา32โตวบางทีก็ได้62
มาฮอดไฮนาแล้วทุกคนไฮนาที่หนึ่งไฮนาที่บ่ที่เฮาซี
ใครใส่อยู่นี่
ที่ใส่เบ็ด
ใครอยู่เทิงบ่อยู่นี่ก็มีกันดิ
ใส่แต่
อยู่ใส่ก็มีเบิด น้ำได้บ่แม่นปลา เสียงลม
ใส่แล้วจ้ะ
ใช่บ่ คือว่าแล้วแต่ใจประสงค์เนาะ ใจประสงค์ห่างกลางดงก็ว่าป่าใจประสงค์สางกลางบ้านก็ว่าดงป่า
แต่ประสงค์ห้าง
ก่อนเนาะนี่ขี้กระเดือนนะสิเวทปลานี่ก็สันๆสันแต่ว่าน้ำที่ว่ามันแตกออกมาเนี่ยมันสิเม็ดให้เฮาคาวแล้วก็เหม็น
ก็เบิ่งพี่เบิ่งเอาตัวนี้ เป็นยังไง
หลังแรกแม่นหลังเบ็ดบ่
คันเขาว่าคันใส่นอนลงนั่นนี่นะเหยื่อนอนลงนั่นนี่นะใส่ยามกลางคืนใส่เอาปลาดุกแต่คันเราใส่ตั้งนั่นนี่นะใส่เอาปลาเค็งกับใส่ปลาข้อเนาะตุ้ยเนาะ
หลังแรกก็ใส่เอาปลาเค็งหลังที่สองก็ใส่ปลาคอ เสียบลงให้แน่นแน่เพื่อปลาดินมันยังบ่หลุดไป
นั่นนี่บอกมันดีว่า
<laughs>
มึงเฮ็ดอะไรมันเป็นกี่เดือนเด็ดออก
แต่ว่าใส่เบ็ดปลาเนี่ยเบ็ดมันอยากเหี่ยเด้
เออใส่เป็นปลาบ่
ใส่เบ็ดปลาเขาบอกอยู่เด้
มานำกันยังบ่จักว่าใส่เบ็ดจั่งใด
โอ้
มากินเด้อเจ้าจงมากินขออนุญาตทำบาปเนาะมื้อนี้เนาะให้เจ้ามากินเบ็ดเฮา จั่งสิได้
ทำบาปแล้วก็เอาลงวัดสิได้บุญ
ติอย่าพอ เบ็ดก้อยเสือจนแบบว่า
ใส่เบ็ดหยัง เบ็ดปลาปลาหยัง
ใส่เบ็ดปลาเบิดทุลังเนาะตุ้ยเนาะ
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ <laughs> ปลา
แหม แม่เฮาใส่เอาปลาเค็งบ่ได้ใส่ปลาคอใหญ่
แนวมันสิได้ต้ม
หลังที่สองทุกคน ของสะพร
เออสะพอนใส่ไปนั่นนี่เนาะ
เด้น่ะมันอันดินดึกจงใดนี่
อะไร
จะคือมีปลามาเผานี่
ปลาหนัก เออได้ปลาเค็งมาเผาโอ้ตุ้ยปลาเค็งหน่อยอู้
นาน กินแล้วกินแล้ว
ตุ้ยปลาเค็งหน่อยตุ้ย
โหบ่ค่อยสิมานเนาะ
นี่นี่
ปลามากิน เด้นี่มันดึงเลยนี่ แต่ว่าเฮาเว้าดังผดแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวมันยังดึงคือเก่า
ปลามันดึงได้ปลามันดึง หักแต่ว่าปลาเค็งหน่อยมากินแล้วปลาคอมากินปลาเค็งหน่อยอะไรแบบนั้นแหละ
มันเผาอยู่
อันนี้ระวังมือ
ลืมสัตว์เข้ามาเกี่ยวเขานะ
หลังที่สาม <laughs> บ่แม่นหลังบ้านบ่แม่นหลังคาเด้อทุกคนหลังเบ็ด <laughs>
เจ้าหลัดกับเจ้าพรน่ะคนละสูตรเลยทุกคน
ใส่บ่คือกัน
นี่ของเราใส่นั้นเจ้าพรน่ะใส่ตะแคงไปข้าวก็ใส่หน้าตรง
ตะแคงมันจังอันนั้น มันจัง บ่เฮาเตะเด้มันบ่นั้น
แต่ ปันหัวเจ้าของช่องแค่คิดก็บาปแล้วเนาะ มาเพื่อ
ได้ละ
มาฮอดไร่นาที่สองแล้ว
อ่ะตรงนี้
ฮะ
กี่เดือนได้ละ
ใส่แล้วไม่เอ้ยก็ได้ใส่นี่โอ้ใส่นี่ใส่ปลาคอใหญ่ด้วยนี่นะ
ไร่นี้ไร่มัน
ให้นี่ค่ะปลาคอใหญ่ลอย เค็งนี่นี่ นำเลิกเลิกแล้วนี่เนาะ ใส่ให้ปลาคอใหญ่นะตุ้ย
อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรสะพอนใส่เบ็ด
เพื่อเจ้าทุกคนทุกคนเขาใส่เบ็ดมันบอกว่าปลาเค็งอันนั้นนะคันอยากได้ปลาคอใหญ่นะไปเบิ่งมันใส่ บ่ได้ปลาคอใหญ่สิฮักเบ็ดใส่ปอน แต่น้ำตื้นๆก็บ่ทึกแต่ปลาคอมันมักลอยโป่งนั่น
ป้าประคองมาหากินเท่าตื่น
โอ้ เช้ามันเป็นหยังตัวนำนะ
เจ้าให้ป้ามา
เช้าให้ปลามา
มันหูว่าเมียอยู่นี่หมูมันดีดมันก็เลยมาหาหมูมันมันสิมาซอยหมูมัน
เศร้าน้ำให้ปลามาบัดถ้าอยากให้ผู้บ่าวมาหาได้เฮ็ดอะจ้ะ
เปิดใจ
ออดเอา ส่งให้หญิงหวาน
โอ้ดูว่าบ่ได้
ยามไก่
ขาเมื่อยอยู่แล้ว
เอาแต่อันเราไปใส่เบ็ดเราก็ย่างเลาะตามเมื่อ
ๆมันใส่แล้วเขา
ทุกคนผู้ใดมีเคล็ดลับว่าให้ใส่เบ็ดแต่ให้ถึกปลาหลายๆนะทุกคนก็คอมเมนต์บอกได้เนาะแต่ที่จริงแล้วเราก็บ่อยากให้คอมเมนต์ดอกอยาก
เด่นน่ะดิน
เออเบ็ดมันเกาะแข็ง
ให้มาใส่ให้กินดีกว่านะทุกคน
คือท้องอยากเอากี่เดือนใส่กู
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กูอยาก
หยอดแล้วก็ไป
วันนี้แต่ไร่นี่ ไร่นี้เป็นไร่ที่หมานที่สุด ไปคิดเบ็ดหรือว่าไปใส่เบ็ดนะ
ผักใส่
เกี่ยวไปโง่มามาบ่อนเก่า
มันคือมืดเท่าซั่นเนี่ย
<laughs> มันเป็นอะไร
ปลามันสิเห็นหุ่งกินอยู่
ต้นเขามันอันแล้วเด้
หกแฮงมักบ่
เขานะงามเนาะเขานะงาม
มันออกแล้วเด้ทุกคน เขาออกแล้วนี่นะ
ใกล้สิพอเหมาแล้ว
เอ้ยเขาออกแล้วว่ะเขาสิพ่อเหมาแล้ว ถ้าแล้วสิลงยังกลางคืนนี่บ่สิหายเบ็ดบ่เห็นมันทุกคนเพราะว่ามัน
มืด
เหยียบให้มันแปลนบ่
นอนอยู่เถียงนาไอ้มีเลย
เด้นี่ใส่บ่นี่น้ำนี่เป็นนั้นไม้นี่
ไอ้มีนอนอยู่เถียงเจ้าเลย
ฮะ
ตื่นเช้ามาแล้วก็ยามมาเลย
เด้นี่บ่เป็นไม้โอ้
ต้นไม้นี่มันจังไม้ง่ายเนาะ
แม่น
นอนอยู่เที่ยงเอื้อยนี่บ่เขาสินอน
แต่เฉพาะนั่นแหละ
นอนแล้วมึง
นี่
นอนก็ได้
สลอยออกความคิดเห็นแล้วนอนแล้วเด้อมึง <laughs>
น้ำอ่ะน้ำก็พอได้อาบเนี่ยก็พอ
กูสินอน น้ำน้องกู นอนแบบนี้
เสียบัดละมือครับ เดี๋ยวบัดเนี่ย
เฮ็ดให้มันจื้อยันเบ็ดเหี้ยเด้ จ้างสิจื้อหลังนี่อุ้ยปลา บ่อนตัวบักไง โอ้มันสิกินแล้วได้นี่นะเอาไม้ก็เขาไว้ มาแล้ว หลังสุดท้ายทุกคนเพราะว่าเบ็ดเฮาเบิดแล้วตอนนี้ หลังสุดท้ายก็อยู่ในข้างป่านี่แหละ โอ้ว่าสิได้ปลาคอใหญ่หรือได้ปลาคอน้อยเนาะ แต่ที่นั่นแหละคือปลาเค็งหลายแน่นอนเฮาว่าได้ ไปใส่อีกบ่ มันก็ยากขี้กระเดือนเพราะว่า ฮะเออ เดี๋ยวทุกคนหลังสุดท้าย แค่นี้แหละ
นี่จะเป็นสาระ
เด้อมากินเด้อ เบ็ดคนงามเด้อนี่นะบ่กินบ่ได้เลยปีหนึ่งใส่เทื่อหนึ่ง อันนี้ก็ก่อนสิออกมาได้ก็
ปีหนึ่งใส่ตัวนี้
แม่นอยู่บ่ ปีหนึ่งใส่เทื่อหนึ่ง
ตัดสินใจ
เห็นสองสามเทื่อแล้ว
ตัดสินใจมาเป็นปี เดี๋ยวทุกคนหลังนี่บางทีก็สิถือว่าคอใหญ่บางทีก็สิถือว่าปลาดุกแบบหัวเหลืองๆบางทีก็ถือปลาเค็งแบบตัวสีเหลืองๆแต่ปลาเค็งหน่อยมันบ่กินบ่พอดีปากมัน
อันนี้มันกิน
ป่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
อันนี้มันกินแล้ว
มันจะกินแล้ว เสะ โอ้ยฮังก็เอาลงก็กินแล้ว
มันยาวมันดึงอันนั้นมันดึงแล้วมันสิดึงกินดิน
เอ้ยกระเดือนบึงดึง
ตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาคอปลาใน
ว้าวตัวแรก
โอ้โห
ไม่ใช่
ตะเพียน
โอ้
เออปลาขาว
มาบุ
งามมัน
เมื่อกินเลิกใช่ปะ เบ็ดสลัดทุกคนถือตัวแหละ
เบ็ดปลา
มาน
มัน ปลาอย่างเนี้ยปลาตะเพียนเนาะ แต่ว่ามันกินแบบนี้มันสิเลิกเต็ม
เลิก
อุ้ย
ดึงออกมา
ที่เลิกเลยทุกคน ปากมันหน่อยตุ้ย
ใช่ค่ะ
ดิ้นเต็มๆเต็ม
มันกินเลยก็ตีออกปากมันหน่อย
ๆปากมันหน่อยแล้วมันดึงออกยาก เอาไป ตายแล้วมันก็ดึงออก
ชีเป็น
ตายแล้วปลาเนี่ยมันตายง่ายอยู่แล้ว
คือจะงามก็ตายแล้ว
ขึ้นจากน้ำแล้วตายแล้วมันเป็นปลาที่ว่าอายุสั้น คือกับปลาซิวเลย อ่ะบัดนี้ถือปลาตะเพียนแล้วถือปลาข้อ
ไปไปเอา
ตัวมตัวมตัวม
ไปเอาของ
คือไปใส่อาหารอีกสบาย ในบ่อนไอ้ตุ้ยบอกไปใส่นะ
<laughs> บ่อนไว้ตุกน้ำ <laughs> มันขี้กะขี้กาดื้อเด้พอมันถือแล้วมันอยากใส่มันแค่นี้ สบาย
เริ่มต่อย
ตุ่นต่อยทางหน้า
ถ้ามันได้ยินมันสิดังต่อมต่อมมันถึง
เสียงหนำจ้องจ้อง
มันจะลองเขาตัว
ตวมตวมบ่ <laughs> ตวมปลาคอใหญ่ <laughs> อยากไปไงมันได้ยินเสียงแบบน้อยๆอย่ามันถึกปลาหน่อย โอ้ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
มาน
มาลิถ้าพ่อเราได้ปลาดุกเขาเราได้ปลาตะเพียน หากินบ่เลิกวันได้เนาะ
อืม
ระวังสลับมือเด้อ
เบิ่ง
มันฮอตเนาะ
ห่วยอ่อนๆอยู่ เออมันปักมือเด้อ
งามบ่ดิ ปลาดุกซ้ำนี่พอดีป่นเนาะ
พอดีแซ่บ
เดี๋ยวจะพัง
บ่จับหางกันยังเขาจับหางแล้วมันสิตีเฮา
อย่าไปจับหางนะปลาดุกนะ
ให้จับมันนี่นะคืออยู่นั่น มานทุกคนแต่ว่าจะพรมานอัพเตือมอบให้
เด็ดนอนเด็ดเอา
เซียน
เจ้า
จับ
เจ้าจับเจ้าสิใส่เจ้าบ่ได้ถือแนวใส่มา
เออนั่น
เจ้าบอกว่าเจ้าสิถือเบ็ดไปใส่
แม่นเจ้าบอกได้ร้อยเด้ออีร้อยบอก
เออหางแยงหาไม่ถือ
ตัวที่สองทุกคนถือกล่องเคียงๆนะอีละ มืดแล้วทุกคนเดี๋ยวเฮาก็เมื่อละเฮาสิใส่ปลาไว้
กว่าเฮาหลังจากปลาดุกปลาอยู่ได้
ปลาดุกยังคือมากินไวแท้บ่ ปลุกลูกปลุกเมียกินไวเลยเนาะ ใส่ในใส่นี่ ไปเอาเบ็ดไปใส่บนเก่าอยู่ตัวนี้ใส่แทนบ่
แล้วแต่
เอาใส่ตัวอะใส่มันพอป่นเลย
พอพ้นแล้ว
เอา
เบิ้ง
โอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นปลาดุกนะ
บ่แม่นแนวเล่น
มันบักมือนี่อยู่บ่ได้
บ่อนเก่าบ่อนมาน
มาบันเดิม
มันมืดเนาะปลาน้ำมัก
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงมันสิถูกอยู่บ่
เฮ้ย
ถูกก็มี
ได้ยินเสียงดีดแล้วมันเปิดกล้องทุกคน
เบิ่งดู
ไปมาเบิ่งดูเขาเร็ว
เบิ่งดู
เร็วเร็วเร็วมึงนี่
ครับลูก
ไปแล้วไปละอ้า
อ้า
ยไปแล้วปลายังบ่
จัก
ช้าโพด
บ่แม่นปลาคิงเด้ตัวหางสีดำๆ
เต้นป่า
<laughs>
โอ้ยเสียง
มันกินแบบอีหลีล้อจนว่ามีแต่น้ำลายมันถือเบ็ด
เดี๋ยวปักมือเขา
<laughs> มาไม่ทันนะลูกป่ายเอาปลาเขาน้อย
เขาหน่อยบ่จ๊ะ
อ๋อ
นี่เขาจากสปอร์ตมันลงน้ำเดี๋ยวนี้มันโตเหนียวไปละ
โอ้ก็ย่างมันกู
เช้าขาวอยากเอาไปอ่านปลาดุกอาบน้ำนะทุกคน
เอออย่าปักมือเขาได้
แต่ระวังดีอย่ามันตาย
เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้าย
ไปเบิ่งหลังนี่หลังสุดท้าย
ระวังค่ะ
โอ้เซ็งเด้ปลาดิบอยู่ตัวหมดลีลา
มืดแล้วตอนนี้
บ่มีหยังหลังสุดท้ายร้อน
ร้อน
เบิดเอาขี้ยังขี้กระเดือนมาเด้อ
บ่เห็นดอก
สบายดียังกลางคืนทุกคนบาดมืดเลยลำบากนะยังคืนถ่ายคลิปนะ
ไม่
มันบ่เห็นหุ่งเดี๋ยวมายามกลางคืนสิมาน
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
กว่ากลางเว้นใช่บ่สบายดีทุกคนเบิ่งให้เบิ่งผู้สาวก่อน
อย่างไปเลยบัด
คมปากเขาได้มันไปทางไหนนะ
เอาคมปลาเขาแล้วเอามันคือเป็นอันนี้วะลงได้ทุกคนเฮ้ยสะพอนที่เป็นคนยามเบ็ดใช้เบ็ดนะ
ได้แล้วเฮ้ย
นี่
เด่นหลอน
แค่
เหมือนแต่หมากเบ็ดอะโกย
ไปซื้อไปซื้อมัน
เอาไปถือดู ตามแล้วนะใส่แล้วก็ตามคนก็ห้องฮือฮืออยู่
ตาม
แท้ๆเสือผาก็คือแล้ว
แต่เวทมันทำให้
ยังกลางเว้นน่ะใส่ถุงมือกลางคืนน่ะบ่ใส่ทุกคน
ลืม
ขี้ขานใส่นะคือบ่ได้ยินเสียงตบๆเตียงๆว่ะบ่มีกำลังใจเด้
มันรุดแล้วมันจะ
เมื่อสิบ่
นี่เขาไปเห็นหู
แม่นอยู่บ่โอ้ปลาดุกจะมาแข็ง
เอาไว้ปลาแข็ง
เก่งเว้ย
โอ้ เห็นดิน
จัดการมัน
ไปครับไปเลย
กินเลิกอะไรแม่มัน
เลิกเนาะ
การกินเหล็กแล้วมันสิอยู่หึง
จะว่าแต่มันจังบรุษเนาะ
บ่เลิกคนใดครับมันแม่มันดอกลูกมัน
เบ็ดมันเกาะห้าง
หาเหลื่อม
คืนเบ็ดเด้หมานมา
นอนนอนนอน
เบ็ดเลย ตัวแรกของคืนนี้ ตัวสะพอนน่ะปลาดุกมันกลางคืนบ่เห็นหงเนาะ
ให้มัน
โอ้ลมหนาวเลย
โอ้ให้มันดีดดิ
ว่าบรรยากาศนะ อยู่ทุ่งนาห้องกะหัว
เย็น
ใช่ว่าคิดว่านอนอยู่นะ
มาออกมานา ออกมานาห้องกะหัวมันเปลี่ยนบรรยากาศดิ
มาแถวคิด
แบบคือยามเกี่ยวข้าวอันเดะ
เย็น
ใช่ว่าคิดว่านอนอยู่นะ
อยู่หน้าน่ะอากาศดีเนาะอากาศเย็นสบายนอนเดี๋ยวก็สิกัก อยู่บ้านอากาศ
ไปเอาผมไป
อา
มีผ้าห่มพุ่นจังสบาย
บ่ห่มบ่ แต่บ่สบายอย่างหนึ่งเน็ตบ่แรง
แห้งหามเฮา
มันบ่ร้อนมันกินเหล็ก
หักแบตบ่ได้
ประมาณ
30
เข้าไปหยัง
เข้าไปนะ เอาจะหาขี้กระเดือนให้ก่อน
เขากันไปเอ็นเงี้ยไอ้ตัวเองอะ
อิหยัง เห็นปลาละถิ่มกัน
ไม่ใช่
โอ้ยทุกคนว่าไง
เออปลานะ
เอาป้าบอกเขา
อ๋อกระปูกินจนหมุนเบิด
ปูกิน
เฮามายามสานะเดี๋ยวไหนเขาแทกให้มันหลุดออกนั่น คือแบบปลามันถึงเบ็ดแล้วบ่มีอันความสามารถสิดิ้นแล้ว เอาแหละ
เดี๋ยว
นี่ตัวแบบขาดครึ่งก็มีนะ ตัวที่สองปลาเข็งอีก
ไปถึงได้บ่
มาแต่ปลาเค็งกลางคืน
เกือบให้ลุ่มนะปลาดุกกับปลาคอ มันของนะมันของแบบมันดิ้นแบบกระปูกินมันนะ
คือสิแม่นตะเวนพุ่นละ
ตะเวนพุ่น
งาน6 โมง
อามัน เดี๋ยวบ่เอาได้หมาเนี่ยพอ
ออกอีกแล้วบ่
ลาตั้งแต่ ยังบ่เคยเห็นก็ยังเห็น
ผ่า กลางคืนน่ะ
แค่นี้แหละหมากินเบ็ดนะ
ผ่ากลางคืนน่ะกูบ่ไหวแล้วคันมากินเบิดนี่
ไป
บ่ละ
เลิก
สิล้อมสิล้อม
เอามาเบิ่งไกลๆเด็ด บ่รุดมันเลิก
เป็นอะไร
เนี่ยทุกคน
เออ
ปลาเค็งบ่ใหญ่ใหญ่เติบเนาะ ปลาเค็งมันกินเลิกอะไรปลาเค็งนะ
แม่นโอเค
เลือกมัน
ถ้าอันตัวใดที่กินเลิกมันสิอยู่เลิก
สิบ่หลุดมันสิบ่เอา คือมีแต่ปลาเค็งแต่ว่า
บ่จะนับมันคือเสียงแท้
มีความเสี่ยงสูงบ่
เป็นหยัง
เดี๋ยวมันตกลงนะ
อ่ะมันปักมือแล้วยันมึงลงเข็ม
บ่เอื้อยนะมือเอื้อยน่ะเอื้อยมั่นใจคันมือผู้อื่นเอื้อยบ่มั่นใจปานใดจักว่า
กระปูสิจับคออีกแล้ว
โอ้ได้ปลาเค็งสามตัว เนาะ
จะได้ค่าเมื่อก็ได้อีก
ปลอบใจ
ปลาดุกปลาคอพู้นแล้ว
โอ้ปลาสลามไปเลย
เฮ้อ ปลาสลาม
ดินตามจ้ะ
อยู่เพิ่นน่ะจะแถม
คือตาม
ปลา
ปลาก่อน
ไม่ใช่
มันปรับมันกินเด่น
อืม
กูมันกินปลา
ต้องตามปลา มากินปลาอาหารเฮา
อาหารเนาะ
ไผใส่เบ็ดได้ก็แม่นผู้นั้นกินเนาะ
ไปหาได้
ไปหาได้ ได้ทั้งปลาได้ทั้งปู หักปลาเค็งตัวน้อยๆหนึ่ง
ซองเด้ง
คือบ่ได้ปูเลย
มันตายได้น่ะนะ
มาละตายฉันน้องก็กินก็แม่นเฮามาบ่ทันนี่ขาดเบิดเอาเอื้อยเอากระปูให้
ลิกบอลใส่เขาสิ ขามไป
เป็นหยัง
เออกระปูเขาเอางามมาแล้ว
เออปลาน่ะตายแล้ว
เดี๋ยวพ่อมันจะ
เฮ้ยว่าจังกัดบ่ได้เขา
เอองั้นสั่น
พ่อมันจะกัด
เอางาม
ละเบ็ดเฮาขาดแล้วบัดนี้นะ
บ่ได้
มีแต่ปลาเค็งเนาะ รู้สึกว่าบ่ได้ปลาค่อว่ะ
ถ้าฝนตกแล้วมันออกปะพอ
แต่ว่าฝนบ่ตกแล้วบ่ออกเนาะ
มันจะเหงา
ลงวันไหนคุณ
มาดู
เนาะตกอยู่แล้ว
ขี้กระเดือนตกแหละ
อ๋อจากนั้นก็ตกอยู่แล้วมันมืดมาแล้ว
ตกแล้ว
ถ้าฝนตกนะคะจะไปอยู่ไสเลี้ยงปลาเฒ่า
เที่ยงเผา
โอ้
แล้วไปนั่งแค่แบบว่า
บ่พอนั่งปานนั้นดอก
เดี๋ยวฝนจะตก
แดดฝนตกค่ำบ่
ยังว่าใส่พี่เลยบ่แม่นบ่
ยังคงผิดแล้วเลย
เย็นนี่นะ
มันก็ยังรับอยู่เลยแหละย้ำเอาของเฮา
ติ้งเลย โอ
เออ
โอ้ตัวบักใหญ่นะ
้ปลาเค็ง
ปลาเข็ง
เห็นติ้งแล้วรู้สึกเดียวว่างูแล้วทีแรก
แม่มัน
มันสิลดอะไรเนี่ยบักเนี่ย
ยังติงเห็นปะ
เออ
มันก็คาบเอ้ยบ่แม่นติปักบักเลิก
อืม
บักเลิกกับมันดีดแล้วมันก็รุด
เบิ่งแน่เบิ่ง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 แฟดกล่องไปทางกวนใจถือของ
กล่อง
ว่าตัวใหญ่เลยตัวนี้นะแต่ตัวนี้มีกำลังใจ จักโตแล้ววะ
เฮ้ย
เจ็ด
อุ้ยอุ้ย แล้วเล่นไปดูเบิ่งเด้อ
ว่าแม่นเห็นเจ้ากำ
เราคอนไปทำบ่ได้บ่เห็นไปโลด
ที่แม่เป็นเหรอวะ
ของไหม
เห็นอะไร
เห็นแล้วบ่
ถอดใหม่ขึ้น
เบิ่งเบิ่ง
เป็นไง
เฮ็ดอะไร
ว้าว
ดีใจ
ปลาคอใหญ่เห็ดอะไรมันของใหม่บ่เห็ดอะไร
อ้าวเบิ่งในมันก่อนนั่น
เอาก็ในเดียวนะ
เอ
อย่าขึ้นมาเนี่ยกูจะเที่ยว
อใครจะใช่
เอาใส่จังไว้ใส่จังไว้
โอ
จะพาเอาปสก้อน หนึ่งคนหนึ่ง
โอ้ยทุกคนยังได้เดียว1%ที่มันสิหลุดนะแต่ว่ามันเป็นของใหม่ซื่อแล้วแบบมันอยู่
มันดีบ่ได้
มันดีดบ่ได้
ใจเย็นกันดู
เออมันดีบ่ได้
มันก็เลยนอน
เย็นกันดู ใจเย็นกันดูโอ้
อ้าวน้องกุ้งกระปัก
สาวมันปลาคอใหญ่ โอ้โหขอเนมาเลยขอเน
ดีใจ มีแฮงขึ้นมาทันที
มี
รู้สึกว่า
เอามันคือทนุถนอมตัวเองแต่ปลาคอแบบ มันบ่ดิ้นบ่หยังเด้ซื่อๆอยู่น่าจะเป็นปลาคอตัวแม่ ปลาคอตัวผู้แบบโอ้หาวดงๆ โอ้คือใส่กระเดือนหน่อยค่ะกินคือเก่าแล้วเนาะ
พอละ
มีไว้ให้กินเนาะ
ให้ว่าใส่นี่ว่าบ่มีรักนะวะ
คอยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเบ็ดเท่านี่แหละ
โอ้ยบ่แม่น
เบ็ด
ทางฝุ่นเนาะ
เฮาเบ็ดเฮา
ทางฝุ่นแน่เนาะ
ก่อนว่านี่แหละซาแฟบอกว่าใส่แล้วบอลรักนี่มันจัง
ขอลืม
มันจัง
จื้อ
มันจังจื้อ
บ่เห็นจังจือ
เอาเสมอกันเลยสะพอนมันปลาดุกซอกแล้วมันปลาคอ
กระย่ามานำกัน
เขาลืมว่ามันบ่ทันหอดคัน โห
นี่ปลาดุก
ได้บ่
ปลาดุกยังคือตัวหน่อย
แค่ปลาดุก
มันผิดปลาดุกนี่ มาเบิ่งไกลๆดู
ใช่
แม่นบ่ปลาดุก
วางพระได้จ้ะ
ก็ปลาดุกน้อย
เออปลาดุกน้อย
ปลาดุกน้อยเสียแตะวังเว้นแสดงว่าเห็นนะบูหักมันเนาะกูจะเรากันลุดเป็นนี่นะ เห็นแล้วติ อย่างเดียวหนองก็ได้ โอ้ยประสบการณ์ในการจับปลาดุกเด้อ
ข้าวนั้นกินให้
เอายัง
มัน เกาะตีนเขา
ปลาดุกว่าละปัก
อย่าดิ้นอย่าดิ้นตบกระแตมดูอย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้แต่
ตก มัน
มันจะปักมือน่ะติ
กันนั้นแล้ว
ขี้เลื่อย
บ่บ่ให้คนหมดคนโง่นะ
ให้รอจักหน่อยเขาก็ตบอลีแหละ
เออเด็กหน่อยโตปี
เด้อันนั้นมันยังไงไม่ใช่อะไรที่โต ยัง
ไม่ใช่บรี
โอ้ตัวน้อยสิเนาะ ถือสิเอ้าก็ยังนะ
ก็เงิดอันยัง
ก็เงิน
ก็เงิน
ก็เงิด
เลยนะ
แล้วบ่น้ำลายมันออกแล้วตื่น
ออกแล้ว
โอ้ได้หลาย
ตัวนี้พี่ยับมาทางพี่เฮ้อของมึงน่ะกูยับมาทางพี่เพราะว่ามันอันกลางคืนมันต้องสิจอ
อ้าวจะมันลบ
ผู้สาวใส่เบ็ด
มันสิจอมันสิขึ้นอันน้ำไหลอันนี้มันสิจอมันสิขึ้น
บ่ใส่นี่วะ
เอออันนั้นแหละ ถ้าน้ำไหลแล้วมันสิจอขึ้นแต่ได้
กินผากินน้ำลายเนาะ
มื้ออื่นมันสิบ่อ่านบ่
มันสิขึ้นนะ
เพื่อเวินเสามันเบ็ดสิบ่เห็นบ่
หมานทุกคนหมาน
วางไว้จะมาหลักกินเบ็ดอีก
แหลมไปไปลูก
ต่อยกินปลาดุก
บาย อากล่องนะให้เราได้บ่นี่เอาเบิดสอง
กูกับกูนั่น
กูกับปูก่อนกูกับปู
ถอดดูเลย
ให้ร้อยถอดเบ็ด
เออ ได้ปลาแล้วมีเสียง
มื้อนี้เพิ่นมา
เบิ่งในมันหนีบเอาปลาอัดปากปลาดุกไว้มันกินแล้วนี่เหรอ มันก็ตายแหละปลาดุก
ตายแล้ว
ปลาแล้วไหม
ฮักฮัก
ให้อะไรตื่นนี่
ฮักฮักฮักงามค่ะนั่น
ฮัก
ปลาลงดินนั่นมันจะ
ปลามันกินดินเป็นต่างๆไปเบิ่งดูพาปลามันก่อนดูปลาลูกเดี๋ยวปลาเออสลัดเนี่ย
เอาออกก่อนหัวมือ
เอาเจอแบบ ได้ทั้งกระปูได้ทั้งปลา
หักเงียงดูหักเงียงดู
ทำพอได้เวทนี่เนาะมือแต่ต้นก็ทำแล้วเนาะ
คือจะเป็นแม่เดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ใหญ่เตียว
ยาวเต็ม
อีร้อยแบบเห็นปลาจนเหยียบตีนเขา
มันม่วนเลยเวลามันถึกปลาแล้วมันได้ ดีใจ ไม่ได้กินไม่ได้เลิกในค่ายถิ่มก็ได้เลย
เออมันยังรุด
กระปูมากินมัน
ถ้าเฮาอันมาเห็นคันเฮามาเห็นทำรังมันสิ
อย่าเฮ็ดทองจนเบ่ง
กลับไปสิไหม
มันบ่หลอดกับบ่ใส่เนาะใส่เลยเลย
เออ
บอลนี่ถือปลาสองตัวได้แปะบอลนี่แล้วถือปลาตะเพียนน่ะ
ปลาตะเพียน
บอนเก่านะบ่บอนที่
หันแล้วใส่รถ
บอนที่เห็นตัวเลข
แต่มัน
เฮ้ยบอนที่เฮาอันใส่ตอนเทื่อแรกก็
ถือเลข
ใส่เทื่อแรกแล้วก็ถือเทื่อแรกก็ไม่ใส่เทื่อแรกเนาะถือกัน ถือตอนแรก
เบิ่ง
ปลาเพียงกับตัวหน่อยกระปูกับตัวหน่อย
กระปูไปน้ำล้างปลากระปูหลายเลยเนาะ
กำลังเตรียม
บ่ว่างเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ปลา
เดี๋ยวชิวได้
มานเด้มื้อนี้สิเพิ่นกันมาน
ได้
ก็ได้มีอยู่คู่ลังกระปูปลา
FC เหลือ FC เหลี่ยมตา
เอาวัดสอง
กระปูมันยามเนาะยามปลามันคือแม่นมันนั่นมาถ่ายิงในเบ็ดบ่จ๊ะ
มันถากินในเบ็ด
มันหอมดิ
มันได้คำเว้า
มานั่งถาอาหารก็
ป้ากินเหลือกก็สิว่ามันบ่หลุดง่ายดอก จนกระปูกัดจนขาดเลย
มันกินเล็ก
กระทั่งเบ็ดพร้อมกัน
เออมันเอาไปบ่ได้มันกัดกินทั้งเบ็ดเนาะเบ็ดขาไปจากหลังแล้ววะ
ใส่
สี่
สี่เซ
สี่ลัง
แช่
เซนะคะทุกคนเซนะคะ
คืออยู่มันจะแช่
อยู่ว่าสามจังว่า
ตอนแรก ตอนแรกสาวร้อยบอกว่าไปนั่งถ่ายเที่ยงพ่อเฒ่าวันนี้คือสิแม่นวนไปวนมาอีกอะทุกคนเพราะว่า
ทุกคนกี่เดือน
มัน
เฮาอันใส่เบ็ดนะมันบ่ได้นั่งดอกเฮาอันใส่เบ็ดปลานะมันนั่น
เราต้องได้นั่งเพราะเราสิไปกุดขี้กระเดือน
เออในเที่ยงพ่อเฒ่ามีอยู่อันเที่ยง
เออ ในมีแต่ในเที่ยงเฮา
เสียมเสียมโจ๊กวะเนี่ยลาเมื่อแล้วบ่
ดึกอีกแล้วไม่ใช่ เอาเบิ่งดู
ลงหน่อยแล้ว
ขึ้นมาดู
เผื่อแล้วซ้ำเก้าซ้ำเก้า
เฮ้ย
บ่ได้กองเชียร์
ถ้าถึงฟ้าแล้วคักนะ
ถึกฟ้าแล้วลุ่นเลย
ดึกหน่อย
จักลือแล้วเหงี่ยงปลาดุกสิปากมือสละ บ่ได้เก่งปานใดเลยสะพอนน่ะ
มานมื้อนี้
บ่ได้รุ่นบ่ได้นะสะพอนพอพรบ่ได้ยามนะทุกคนสะพอนเป็นผู้ถือปุกขี้กระเดือน
ปลานะ
เออมันนั่นก็คาบ
ปลาน่ะหลายเด้อ
โอ้แป๊บเดียวนั่นก็หลุดเลยนี่นะ
ใครแต่เฮามาทัน
อะเล่นใส่นั่น บ่ใส่กันนะ ไปเลย
ไปดูสี่ตัวหาตัวเลย
เสียบไว้บนเก่านี่ทึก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 ตัวใหญ่ก็เก่าหมด
เอาทำปลาคอหน่อยก็ได้
สาวร้อยแต่ตาดีก็ทึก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 คนว่าเลย
อุ้ยเกิดเป็นลม
เพิ่นยามันมานม่วนติ
เออจนไปจักนอนหมดแล้ววันนี้
จะงงเลยวะ
ตึงมองเลย
8 โมง
8 โมง 44
ใช่
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงดิ่นคักแน่ก็ยังว่า
ตุ่ม
ตัวตัวมันจะแลดมาใส่ทำบ่มาเอานี่ก็ไป
อีหยัง มันก็หน่อยเดียวนะ
เออ
กูมันก็กิน
ตุ่มต่วมตุ่มต่วม
เออปลาดุกรุ่นเดียวกันน่ะสึกหลายเนาะ
นี่
แต่พอแล่นกดมุ้ยไผกันแล่น
มุ้ยไฟแรงก่อนหมู่
เอาปลาคอใหญ่คือตาย ตายอยู่
บ่
มองได้จะมีเห็นดิด
โอ
หักหัก้
บางแน่มันกินนะมาเบิ่งไก่ด้วยตากล้อง
นิดเดียว
นิดเดียวนึง อาโก้ทำไมบอกขึ้นนะรุดไปแต่เฮิกแล้ว
มันกำลังกิน
มันดีดนะเด้มันดีดมันได้เนี่ยมันก็รู้
เสียงดินต่วมต่วม
โอ้ยแล่นนะตัวมีไฟ
เออเขาบ่แล่นเขาบ่แล่นมาก็บ่ได้อีหลีได้
เฮาก็แล่นนำอีกเฮาก็
มีไฟแรงก่อนหมู่
ไปสิบแลน กินอะไรเอาขึ้นมาทำไม ไอ้พี่ก็แบทมันกินนี่ก็แม่มันเกาะตา
มันจะดึงแห้งโพด
เอามันก็บ่กินบ่
มันดึงขึ้นแห้งโพด
เขาอยากเอาตีนเตะขึ้นได้มาขึ้นนะ
หักหูอีหลีแล้วปลารสมันก็มาใหม่เลยเนาะ มันบ่ได้ไปเลย
จะนอนกับมา ความใจเจ้าของ
โอ้ยสั่งเด้ปลาไปขุดกระเดือนไอ้เลี้ยวอันนี้โอ้
ตีน ตีนนั่นนะโอ้ย
ว่ารถกินเบ็ดยากอันนี้เว้ย
เดือนเปิดแล้วทุกคน
จนได้มาขุดใหม่ทางเดี๋ยวปลาเด้ ถ้าบ่ได้ปลาในเมื่อแต่เฮิงแล้ว
ได้ปลา
ไม่ได้เป็นรถนะบ่มึงฮะ
แม่น
<laughs> ปลารถน่ะนะมันอยู่เป็นกลุ่มเนาะถ้าเราสวิงมาตักเอาก็ได้
ยังบ่แล้วนะปลาลดอยู่บ่ เออปลาลดบ่หลายๆตัวนะ
เอากาแฟยังบ่จักอยู่ติ
ไปเรียกว่าปลาดุก
มันนอนเด้
พวกนี้นะขุดขี้กระเดือนนะ
ใส่ไหม
ผมจะไม่ทิ้งกู
หอดเพียงแล้ว นั่งพักผ่อน นั่งท่าฝนเซาจั่งสิไปอั่น ยามเบ็ด <laughs>
น้อยเดียวนะ
เออแต่ว่าหนูเป็นไง
ได้หลายเติบได้เพื่อสิยามเบิดส่ำนี้กะ
เออแม่นเด้
เฮาอั่นใส่เบ็ด
จัดการกล่อง งมมาแล้วเว้ยโก้ยจันของหลังกล่อง
ทำงานแล้ว
เบิ่งดูกู60ส่งกูบ่เบิ่ง
บ่เห็นเออเห็น
ปลา
เห็นบ่
เห็น
ปลาปู
เห็น
กินทั้งสอง
เอาดูดูดู
แต่เป็นไร
จนตายปลาดุกตัวนี้นะปลาดุกกับรุ่นเดียวกันเบิดอะ
ปลาปูไป
มันเฮาบ่ได้มายามเด้ไปขุดขี้กระเดือนแต่ว่าเห็นที่เห็นเบ็ดนี่คือแบบ
อ้าวกูถ่ายหยังอันนี้
เอาเบ็ดเมื่อแล้วทุกคนเพราะว่าสาวร้อยแล้วว่าเราหิวนอนแล้วเฮาก็เลยแบบสงสารน้องแล้ว <laughs> เพราะว่ามันดึกแล้วเด้
ปิดเกาะหัวถีบลงกันนะ
<laughs> ปิดกล้องมาถีบแล้วก็แต่นะเอื้อยมาหลังเมื่อเด้ก็วันนี้ว่ายังเอื้อยไปขุดขี้กระเดือนน้องบอกว่าหิวนอนแล้วอะโก้ยเอื้อยว่ะ อย่าหาเนาะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ป้าถือเบ็ดมา31ได้เรือเบ็ด24หลัง
ไปสี่เจ้าหาชก
7
เจ็ดหายไปเจ็ดลังแปดลัง
เจ็ด 10 11 12
มันขาดไปประมาณ6หลัง
หกลัง
หกหลังแล้วก็เฮาเอาไว้ให้เที่ยวเนี่ยหลังหนึ่ง
แต่ถือว่าโอเคเนาะทุกคนไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิมาถ้าปลาไปเบิ่งดู
เจ็ดหลัง
โอ้ว่าเบิ่งเฮือนหมดแล้วเนาะอันนี้นะมันบ่ขุดบ่ขัดกัดปลาหมุนบ่ล่ะบัด
ลงไป
ปลามาเบิ่งเฮือน โอ้หลาย
ไปมีกบนำตัวหนึ่งกบหน่อย
มับแล้วเมื่อยเดี๋ยวมาหอดเฮือนนะติดรถไฟ มีแต่กระปู
ปลาปู
แต่กระปู ถ้ามันใส่ไว้ยามมื้อเช้าก็ได้แต่ว่าบ่ใส่เพราะว่าย้านเบ็ดขาดทิ่มเบิด ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะใส่ปลา
เดี๋ยวอะไรจะ
แต่ปลาคอโยตัวเดียว
ฟันคอตัวนี้
อันนั้นมีแต่แมงกะเต่าเอากบมาไปซะเลยนะ ขาขาด
จบหัว
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายเนาะที่เข้ามารับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็เมื่อยเนาะไปแล้วเนาะ ไปนอนเพื่อสิอาบน้ำมื้อนี้